สวัสดีครับ ผม I am ธงที่ปรึกษาการขาย GWM ชูเกียรติหาดใหญ่ครับ วันนี้ผมก็มีทริคเล็กๆ น้อยๆ มานำเสนอนะครับ เป็นระบบ ARA หรือ Auto Reversing Assistant นะครับ เป็นระบบช่วยถอยอัจฉริยะ เมื่อสภาวะที่ลูกค้าเข้าไปในพื้นที่ซอยตันนะครับ ระบบจะทำการจดจำเส้นทางและถอยให้โดยอัตโนมัติครับ เรามาดูการทำงานกันเลยครับว่าเขาทำงานกันยังไง เชิญครับ สำหรับระบบ ARA นะครับหรือระบบช่วยถอยอัจฉริยะตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยลูกค้าในการ เข้าไปในสภาวะพื้นที่ที่เป็นทางแคบและเป็นซอยตันนะครับ โดยใช้ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อเราเจอว่าสภาวะในพื้นที่ที่เราเข้าไปเนี่ยเป็นซอยตัน และมีสิ่งกีดขวางนะครับ ตัวรถเนี่ยครับเขาก็จะจดจำเส้นทางองศาการเลี้ยวอะไรต่างๆเนี่ยไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราพบว่าเป็นเส้นทางตัน เราสามารถใช้ระบบ ARA ในการช่วยถอยออกมาได้ครับ เมื่อเราเจอสถานการณ์ที่เป็นทางตันนะครับ และเราก็ต้องการที่จะใช้ระบบ ARA ให้รถช่วยถอยออกไปนะครับ ในรูปแบบเดิมนะครับ ขั้นตอนแรกครับ กดไปที่กล้องมุมมองกล้อง 360 องศาตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ กดไปที่ติดตามเส้นทางการถอยรถตรงนี้ครับ ระบบจะให้ปรับไปที่เกียร์ R นะครับ หลังจากนั้นให้ปล่อยเบรกนะครับ รถก็จะทำการถอยตามวงเลี้ยวที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ถอยหลังให้หลบสิ่งกีดขวางให้ ตามรูปแบบที่เราเข้ามาครับ ก็มีเงื่อนไขว่า นะครับ สิ่งกีดขวางนั้นจะต้องไม่มีเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เรา ระมัดระวังนะครับ สิ่งกีดขวางที่จะ เข้ามาระหว่างที่รถทำการถอยนะครับ เช่นคนเดินตัดผ่านหรือ รถคันอื่นๆที่จะเข้ามาแทรกนะครับ อันนี้ก็คือรถก็จะปรับองศาการเลี้ยวเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกหรือจับพวงมาลัยเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับระบบ ARA นะครับก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของ สิ่งกีดขวางเคลื่อนที่หรือคนหรือรถที่ตัดผ่านเข้ามาขณะทำการถอยนะครับ ตัวนี้ระบบก็จะทำการเบรกและตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันดีๆครับที่มีอยู่ในรถรุ่น HAVAL H6 นะครับที่สามารถใช้งานได้จริงครับ หากท่านใดสนใจนะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทดลองขับนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ GWM ชูเกียรติหาดใหญ่นะครับ อยู่บนถนนลพบุรีราเมศนะครับสี่แยกบิ๊กซีคลองแหครับ หรือติดต่อได้ตามช่องทางที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมไอแอมธงนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ